สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business View นะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv ครับ คุณผู้ชมครับพูดถึงจุดยืนของ thetcctv นะต้องบอกว่าเราเป็นสถานีนะครับที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะครับในหลากหลายแง่มุมทั้งศิลปะ วัฒนธรรม แล้วก็เศรษฐกิจการค้าการลงทุนครับมีโอกาสดีๆ โอกาสน่าสนใจจะนำมาพูดคุยกันในรายการนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของทางรายการครับที่จะได้พูดคุยกับท่านธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวันนี้จะมาเปิดเผยมุมมองที่น่าสนใจนะครับในการลงทุนระหว่างไทยจีนนะจะเป็นยังไงบ้างพูดคุยกันเลยนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านนายกจีนวันนี้ก็มาเดินทางมาเยือนประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นการส่งสัญญาณยังไงบ้างไหมครับท่านนะ
ครั้งนี้นะครับ ผู้นำระดับสูงของจีนถึง2คน
ครับ
เดินทางลงมาในประเทศอาเซียนพร้อมกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ หลังจากเดินทางแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างไปเยี่ยมประเทศอื่นในอาเซียนนะครับ
ครับ
หลังจากมีการประชุมผู้นำระดับสูงแล้วเนี่ยผมว่าเป็นการแสดงให้เห็นที่ชัดเจนเลยว่าประเทศจีนนั้นเนี่ยวางนโยบายนะครับวางภาพของการ เดินหน้าในทางเศรษฐกิจเนี่ยที่จะต้องมีการเชื่อมโยงกับประเทศในอาเซียนเนี่ยอย่างลึกซึ้งเนี่ยอย่างมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยชัดเจนเลยครับ
ครับก็เป็นไปตามแผนนะนโยบายที่เป็นอาเซียนบวกหนึ่งนะนั่นก็หมายถึงว่าอาเซียนรวมกับประเทศจีนอาเซียนนั่นก็10ประเทศละนะครับรวมทั้งไทยอยู่ในนี้ด้วยนะฮะทีนี้ความสำคัญระหว่างจีนกับอาเซียนณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างท่านวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสิฮะ
คืองี้ ถ้าจะดู ลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยผมว่ามันต้องย้อนอดีตสักหน่อย
ครับ
ที่จริงเนี่ยถ้าย้อนอดีตมากๆเลย
ครับ
นะฮะถ้าเรามองย้อนไป เป็นเวลาร่วมพันปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเมืองจีนก็สมัยราชวงศ์ถังนะครับเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยนะครับคนทำตัวเลขเนี่ยจะบอกว่า สัดส่วนของผลผลิตของโลกเนี่ย ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศเอเชีย
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยพันปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมหาเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของเอเชียก็จะเป็น2ประเทศด้วยกันก็คือจีนกับอินเดียเนี่ย
ครับ
ในขณะนั้นเชื่อไหมครับว่าสัดส่วนของ ผลผลิตเนี่ยของโลกเนี่ยของเอเชียเนี่ยสูงถึง55% ถึง60%
อืม
เรียกว่าเอเชียเนี่ยเป็นมหาอำนาจในทางเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยอย่างชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วที่น่าแปลกใจคือว่าสัดส่วนอันนี้เนี่ยนะครับมันเรียกว่าจะคงที่เนี่ยเกือบเป็นระยะเวลาถึงเกือบ700ปี เกือบ700 ปีนะครับ จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์นะครับการพัฒนาที่เราเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะครับ
ครับ ใช่
การพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการล่าเมืองขึ้น
อืม
การที่ประเทศ มหาอำนาจในยุโรปเนี่ยนะครับใช้กองเรือออกมา
ครับ
ทำการรบนะครับควบคู่ไปกับการค้านะครับ
ครับ
จนในที่สุดเนี่ย ขบวนการ โดยอาศัย เมืองขึ้นแล้วโดยอาศัยการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้สัดส่วน มหาการเปลี่ยนแปลงในทางดุลยภาพในการผลิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นอยู่ในทางตะวันตกนะครับโดยสิ้นเชิงในช่วง300
อ๋อ
ปีที่ผ่านมา
ครับครับ
ช่วง300 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงจังหวะที่ประเทศสหรัฐเนี่ยนะครับมีการพังงาดขึ้นมา
ครับ
ยุโรปเองเนี่ย อาศัยแรงผลักดันจากเมืองขึ้นของเขาเนี่ยนะครับทำให้สัดส่วนการผลิตเนี่ยของเอเชียเนี่ยมันลดลงไปครับลดลงไปจากการกด
ครับ
เรียกว่าการกดดันเนี่ยก็จากภาคตะวันตกเนี่ยนะครับประเทศตะวันตกเนี่ยลงไปเหลือแค่ประมาณสัก1
ครับ ครับ
ใน 4ของโลกเท่านั้นเอง
อืม
จากกว่าครึ่ง
นะฮะ
แต่นี่ทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง
ครับ
ทั้งหมดนี้กำลังถึงยุคที่จะเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยระดับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอการคิดอ่านในเรื่องของเทคโนโลยีในการเผยแพร่ในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นลักษณะของตลาดเปิดมากกว่าเดิ
ครับ ครับ
มนะครับแล้วก็เวลานี้เนี่ยประเทศใน เรียกว่าโลกที่
ครับ
3ที่เดิมเนี่ยอยู่ในโลกที่3เนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะเข้าไป เจาะลึกเพื่อจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะครับได้รอบด้าน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นโดยการเปิดให้มีการลงทุนโดยตรงจากประเทศอื่นๆที่มียี่ห้อ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีแล้วมาตั้งโรงงาน หรือบางครั้งเนี่ยนะครับโดยการเข้าไปค้นหาในระบบอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่า ไอ้แนวโน้มนะฮะในอนาคตเนี่ยใน 40-50 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
กำลังในการขยายตัวของโลกเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำหนัก เรียกว่ามหาอำนาจในการเป็นผู้นำในทางเศรษฐกิจมันจะกลับมาเอเชีย
ครับ จะมาทางเอเชีย
มันจะค่อยๆกลับมาเรื่อยๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ ประเทศจีนแล้วประเทศอินเดียและประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยจะวางหมาก
ครับ
จะวางนโยบายในการที่จะรับกับขบวนการตรงนี้เนี่ยได้อย่างไร
ครับ
เนี่ยครับ
ท่านกำลังมองว่าถ้าเปรียบเทียบเป็น cycle นะฮะเมื่อก่อนนะครับเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเอเชียนำละนะครับพอหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มตกมาแล้วณขณะนี้กำลังจะเริ่มขึ้นมา
กำลังจะเริ่มขึ้นมาสาเหตุที่กำลังจะเริ่มขึ้นมาเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยเนื่องจากค่าแรงเราถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาค่าแรงเราถูกเราผลิตอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะแข่งขันได้ง่ายกว่า
ครับ
อันนี้เป็นจุดแรกและนี่จุดที่2อย่างที่ผมบอกว่าเทคโนโลยีเวลานี้มันปิดกันไม่ได้
ครับ ใช่ฮะ
นะครับแล้ว3เนี่ยคือประเทศในเอเชียเนี่ยเราขยันขันแข็ง
ครับ
ทั้งในการทำงาน ทั้งในการ อะไรฮะค้าขายเรายึดหลักว่าค้าขายเราจะต้องซื่อสัตย์
อืม
ค้าขายเราจะต้องให้บริการที่ดีสินค้าต้องมีคุณภาพเพราะฉะนั้นออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันหนีไม่พ้นเนี่ยที่ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยของเอเชียนะครับมันจะสูงขึ้นไปเรื่อย
ครับ ครับ
จนทำให้หลายประเทศเวลานี้มีปัญหา
ฮะ
ประเทศที่มีปัญหามากเวลานี้ก็คือประเทศในยุโรป เพราะว่าค่าแรงเนี่ยได้ขึ้นไปสูงแล้ว
อืม
ฐานะความเป็นอยู่นี่ก็ดีแล้วนะครับแต่ถามว่าเขาผลิตสินค้าอะไรเนี่ยนะครับที่จะทำให้เป็นที่นิยมทั่วโลกได้เนี่ยมันก็จะต้องเน้นไปในสินค้าซึ่งมีเทคโนโลยีสูง
ครับ ฮะ
มีระดับในเรื่อง คุณภาพในการผลิตอย่างสูงอย่างเช่นรถยนต์ที่
ครับ
มีคุณภาพดีๆแต่ว่าสินค้าที่อยู่ในระดับกลางๆในด้านเทคโนโลยีสินค้าพวกอุตสาหกรรมเบาเวลานี้เนี่ยนะครับประเทศในยุโรปไม่สามารถจะแข่ง กับประเทศในเอเชียได้ แล้วมันก็จะยังเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายปี
อืม
ดังนั้นอันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วครับเรากำลังอยู่ใน
ครับ
ละแวกของโลกนะ
ครับ ครับ
คือทั้ง อาเซียน ทั้งจีนทั้งอินเดียเนี่ยเรากำลังอยู่ในละแวกของโลกเนี่ยซึ่งกำลังจะก้าวกระโดดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วจะมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยโดยอัตโนมัติโดยปัจจัยธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับไปอีกอย่างน้อยๆ20
ครับ ครับ
30 40 ปีเลยล่ะ
ครับท่านพูดถึงภาพกว้างๆนะครับของเอเชียนะฮะจีนอินเดียแล้วก็อาเซียนรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าเราจะเจาะลึกลงไปเฉพาะในส่วนของความสัมพันธ์แล้วก็การค้าการลงทุนระหว่างไทยกับจีนนะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้เมื่อก่อนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในอดีตเนี่ยนะครับการค้าขายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงมันก็หนีไม่พ้น อิทธิพลของการเมืองระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตที่ย้อนไปเนี่ยนะครับ จีนเองก็เป็นประเทศซึ่งมีปัญหาในทางการเมืองนะครับภายในประเทศเยอะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลนะครับของประเทศสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะมากแล้วก็มีการทำสงครามนะครับกันในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางประเทศเนี่ยที่ต่อเนื่องยาวนานอันนั้นเป็นปัญหาแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้
ครับ
ความมุ่งมั่นในการที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของการค้าเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการก้าวหน้าเท่าที่ควร
ครับ
จนกระทั่งสงครามเย็นมีการเลิกไปนะครับจนกระทั่งบทบาทของ
ครับ
ประเทศ กลุ่มโซเวียตมีการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญที่สุดจนกระทั่งประเทศจีนเองเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนขบวนการในการบริหารจัดการ
ครับ
โดยมาใช้กลไกตลาดนี้มากขึ้น
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นสักประมาณสัก30 ปีนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดี
อืม
เพราะว่าทำให้ประเทศจีนเนี่ยสามารถจะใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยนะครับในการที่จะ ทำให้ประเทศมีความก้าวหน้า
ครับ
แล้วก็ในการที่จะเป็น อะไรฮะเป็นหัวรถจักร
ครับ
นำรถไฟขบวนเอเชีย
ครับ
นะครับได้มากกว่าเดิมมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะครับการความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างจีนกับไทยเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาถึงจุดเนี่ยที่เราถึง เวลาที่เราจำเป็นจะต้องจับมือร่วมกันให้มันชัดเจนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะเดินหน้าไปเนี่ยแล้วทำให้การพัฒนา เศรษฐกิจของทั้งไทย
ครับ
แล้วก็ของทั้งอาเซียนและของจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
เข้าสู่บทบาทที่เราจะเป็นผู้นำของเศรษฐกิจโลกเนี่ยได้อย่างจริงจัง
จะกลับมาอีกครั้ง ถ้าท่านเปรียบประเทศจีนเป็นหัวรถจักรขบวนที่2ที่3นี่จะเป็นประเทศไหนฮะ
ไทยต้องมาใกล้ๆเลยแหละไทยต้องมาใกล้ๆเลยครับและเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็ได้ว่าเหตุใดถึงจะเป็นเช่นนั้นครับ
<laughs> ครับ ครับ ฮะ นะครับ โอกาสนะครับระหว่างไทยกับจีนถามท่านอย่างนี้ดีกว่านะฮะว่าไทยได้เปรียบไหมกับในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันในขณะนี้กับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งการค้าการลงทุนอาเซียนกับจีนนะครับ
คืออย่างนี้ถ้าเราแบ่งอาเซียนเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มทางภูมิศาสตร์เนี่ย
ครับ
มันจะมีส่วนแบ่งที่ชัดเจนคืออาเซียนส่วนหนึ่งซึ่งมันอยู่บนบก
อืม
กับอาเซียนส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็นเกาะ
ของเราได้อยู่บนบกอยู่แล้ว
ของเรานี่อยู่บนบก
ครับ
แล้วกลุ่มที่อยู่บนบกเนี่ยนะครับมันมีหลายประเทศซึ่งน่าสนใจนะเพราะว่าประเทศที่อยู่บนบกเนี่ยนะครับมีประเทศซึ่ง
ครับ
มี จำนวนประชากรเนี่ยสูงอย่างเช่นเวียดนาม
ครับ
อย่างเช่น พม่านะครับแล้วก็เป็นประเทศซึ่งมีทรัพยากรเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีการติดต่อเชื่อมโยงกันเนี่ยที่เขาใช้คำว่าอาเซียน
ครับ
connectivity เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถจะดึงโยงกลับขึ้นไปเนี่ยนะครับไปยัง ประเทศจีนเนี่ยได้ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้ เห็นได้ชัดเลยว่าไทย คือเขาใช้คำว่าทางเสือผ่าน หมายความว่าอย่างนี้ครับ
<laughs> ครับ
เสือมันจะเดินไปไหนมาไหนมันต้องแวะมาตรงนี้เหมือนกับอยู่ที่สี่แยก
อย่างนี้เราเป็นศูนย์กลางเป็นฮับ
เราอยู่ที่สี่แยกโดยอัตโนมัติ
ถูกต้องไหมครับ ครับ
ของอาเซียนที่อยู่บนบก
ครับ
นะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะมีคนชี้ให้ผมบอกว่าถ้ามองไกลจริงๆนะไปข้างหน้าอีก20ปี30ปี40ปีเนี่ยนะครับ มันจะมีศูนย์การค้าและศูนย์การผลิตอุตสาหกรรมและการบริการเนี่ยใหญ่ของเอเชียเนี่ยอยู่2ศูนย์ใหญ่ด้วยกัน
ครับ
นะครับถ้าดูในทางภูมิศาสตร์ก็คือศูนย์หนึ่งเนี่ย คือจีนอยู่ทางเหนือ
ครับ
อีกศูนย์หนึ่งคืออินเดียครับ
อือฮึ
อินเดียเนี่ยอยู่ทางตะวันตก
ใช่ครับ
นะครับ ลองนึกถึงอย่างนี้ว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยน สินค้าและบริการ
ครับ
ระหว่างสองประเทศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ผลิตในจีนต้องเอาไปค้าขายที่อินเดีย
ครับ
สินค้าที่ผลิตที่อินเดียจะต้องมาค้าขายที่จีน ทั้งสินค้าและบริการเนี่ยจะต้องมีการเชื่อมโยงกันมากเลย
ฮะ
แล้ววิธีการเชื่อมโยงเนี่ย ที่สะดวกที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็คือลงเรือมา
ครับ
แล้วก็มาขึ้นเรือนะครับมาขึ้นเรือที่ฝั่งไทยหรือฝั่งพม่าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ ครับ
ท่าเรือปากปารา
ครับ
นะครับที่อยู่ทางใต้หรือจะเป็นท่าเรือทวาย
ครับ
แล้วถ้าเป็นได้เราก็เชื่อมรถไฟลากขึ้นไปทางจีนตะวันตกมันก็จะทำให้ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ อืมครับครับ
แล้วอย่าลืมอีกนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมองไปข้างหน้าอีกกี่ปีก็ตามเนี่ยยังมีความจำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโลหะต่างๆเนี่ยอีกมากมายแล้วแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญ อีกแหล่งหนึ่งนอกเหนือจากออสเตรเลียก็คือแอฟริกา
อืม
แล้วลองนึกถึงว่าแอฟริกามันอยู่ทางไหนของประเทศจีนมันก็คืออยู่ทางตะวันตก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะเอา แร่ธาตุจากแอฟริกาขึ้นไปทางประเทศจีนที่จะสะดวกที่สุดที่จะง่ายที่สุดก็คือเอาเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นลำเรือ
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาที่ทวายแล้วอาจจะแปรรูปไปเป็นรูปแท่งไปเป็นรูปของแผ่นม้วนนะครับเป็นรูปของเส้นแล้วก็ ชักลากด้วยรถไฟนะครับขึ้นไปยังประเทศจีนทางด้านตะวันตกเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ลักษณะของการเชื่อมโยงในทางโลจิสติกเนี่ยนี่คือในทางขนส่งอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันทำให้ไทยเป็นทางเสือผ่านโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ครับ เป็นโอกาสแน่นอนล่ะนะฮะ
เป็นโอกาสแน่นอนเป็นโอกาสแน่นอน
แล้วแต่ว่าเราจะหยิบฉวยโอกาสตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทำมันให้มันดีนะฮะได้ขนาดไหนยังไงนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ช่วงเกริ่นๆเท่านั้นเองนะฮะเราเริ่มจะมองเห็นโอกาสกันแล้วนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในเบรกที่2นะครับของรายการ Business ดีว่าถ้าเราอยู่ตรงสี่แยกเสือผ่านแบบนี้แล้วแล้วเราควรจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ในการที่จะทำให้ เครือข่ายใยแมงมุมนะครับระหว่างจีนกับอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งอาเซียนบนบกเนี่ย
ครับ ครับ
มันสามารถที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผมว่าเราสามารถจะคุยกับจีนนะครับในการที่จะใช้แหล่งเงินจากจีนใช้เทคโนโลยีจากจีน
เนี่ยก็เป็นความเรียกว่าตั้งใจนะที่จะพัฒนาในพื้นที่ภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็เป็นแนวนโยบายที่ทางจีนเนี่ยจะมาให้กับประเทศในกลุ่มนี้ด้วยนะฮะถามว่านะครับการพัฒนาด้านอื่นๆนะครับนอกเหนือจากโลจิสติกส์